สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกัน อีกครั้งครับผมกับ Speed Drifter ครับ ก็นี่ได้รับรถใหม่ครับผม ได้รถสวยงามครับ เป็นรถ Wing of Time แล้วก็เลเวลผมก็ปรับขึ้นมาตอนนี้เป็นไต่ขึ้นมาเป็นเลเวล 12 แล้วครับ rank 12 ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ก็กับรถคันใหม่แล้วก็ คันแรกที่ว่าลงใช้งานเลยครับกับรถ Class A ครับผมครั้งแรกกับรถ Class A เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวขอ จอย หาคู่แข่งสักครู่ครับผมสนามใหม่ มาแล้วครับเจอแล้วครับได้แล้วครับแมท ครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับผม ตามกันมาเลยครับ เนี่ยครับมาแล้วครับ ก็รถหลากหลายครับของผมก็นี้เป็นคันสีชมพูครับหวานมาเชียวหวานเลยครับหวานเลยวิ้งวิ้งเลยครับผม สมชื่อจริงๆวิ้ง เนี่ยครับเลเวล13ก็จะหวานกว่าเพื่อนเลยครับผมมาครับ 3 2 1ไปครับ ออกตัวเป็นรองหน่อยตอนนี้ตกอยู่ที่สุดท้ายแล้วครับผมเดี๋ยวรอ ขอเกาะกูดขอเกาะตัวไปก่อนครับ drift ครับผม ไปครับเทอร์โบติด ปื๊ด มาครับ ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ดูตัวที่1อยู่นะครับผม ตามครับตาม กดเทอร์โบครับอีกทีหนึ่ง ไปแล้วครับ เขาโค้งครับใช้ได้ครับคันนี้แรง มาครับ drift ชนเลยครับตรงเกาะกลางซะมาทำอย่างนี้ ยังตามอยู่ครับยังตามที่1อยู่เห็นตูดไปไกลครับไกลๆกดในโตทีนึงครับ มาแล้วครับเทอร์โบขอตามตูดไปครับ ไม่หลุดครับไปครับเทอร์โบตามอยู่ครับตอนนี้ที่2อยู่ มาครับเห็นไกลๆโดนแล้วครับเสียบนำมาแล้วครับผม ไปครับ ต้องนำให้ห่างครับผม มาครับไปครับเทอร์โบอีกรอบที่ ต้องนำให้ห่างครับ ชนทีนึงก็อาจจะโดนแซงได้ครับ ตอนนี้ต้องมีสมาธิหน่อยครับผม มาครับ drift เทอร์โบใส่ต่อเลยครับ มาแล้วครับเห็นตูดเห็นเงาแวบๆตามตูดอยู่ ครับที่1ครับ มาครับ drift ตูด มาครับรอบสุดท้ายครับผม หวังว่าจะนำตลอดครับผม ไปครับ drift อยู่เล็กสะบัดนิดน้อยครับสะบัดเล็กน้อยครับผมสะบัดเล็กน้อยไปครับ ทางตรงนี้กิน ยาวๆครับเริ่มหายครับผม ไปแล้วครับผม มาครับเทอร์โบซัดต่อ อ้าวเข้าโค้ง ดีครับเข้าโค้งไปสวย ยาวๆครับยาวๆโค้งทีดิฟทีเทอร์โบกดปูด ไปแล้วครับ ดิฟ ปืด มาครับเทอร์โบรอบสุดท้ายครับ final แล้วครับเรียบร้อยครับที่หนึ่งครับที่หนึ่งเข้าแล้วครับกับรถคันใหม่ สถิติใหม่ด้วยครับ2 นาที 12เรียบร้อยครับที่หนึ่งเข้าอยู่โดดๆครับ คันนี้สวยงามครับผม คันนี้มาไงครับ มาประจังหน้า นี่ครับที่หนึ่งครับ สวยงามเฮ้ยเห็นไหมครับ แจ่มมากคันนี้ก็คงใช้คันยาวๆครับผม ก็ไต่แรงขึ้นมาอีก ระดับหนึ่ง รับรางวัลกันไปครับผมสถิติใหม่ด้วย สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับผม อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมสวัสดีครับ